สวัสดีครับผมเพื่อนๆ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Tiger Jackpot นะครับผม วันนี้เราจะมาเชือดเฉือนฟาดฟัน Lucky Neko อีกเช่นเคยนะครับ Neko นำโชค รับชมรับฟังก็เอาความสนุกสนานนะครับห้ามเล่นตามนะครับ อ่านคำเตือนด้วยนะครับ วันนี้มีอยู่ 17,000นะครับ ไม่ใช่ 17,000 1,700นะครับ bet 50ใส่ auto ไป30 ทีก่อนนะครับ วันนี้ ใส่ auto ไป30 ที ปังปัง scatter ว่ายังไง scatter ว่ายังไง ว่ายังไงเข้าไหม คูณ2เข้าไปดิครับ คูณ2เข้าไป โอ้โห ไหลไปดิ ไหลไปดิ ไหลไปดิครับ scatter ต้องมาแล้วไหม มาไหม โอ้โห เลื่อนกระดานลงมาต้องเจอ scatter นะ มาเด็กครับ ไม่มาได้ไงอ่ะ โอ้โห เกินไป ไม่มาก็เหนียวเกินนะครับ อย่าเหนียวกับผมได้ไหมโห โดนไปดีครับ ผมโดนไปดีครับ หมุนฟรี10 ทีนะครับ โดนไปเด็กครับ จัดไป จัดไป ไหลไปเดโอ้โห เป็นไง คูณ2ขอตัวคูณอีกได้ไหม ตัวคูณมาแล้ว ตัวคูณมาแล้วจ้า ตัวคูณมาแล้วจ้า โอ้โห ไม่ออกได้ไงเนี่ย เอ้ย ไม่ออกได้ไง ตัวคูณมาแล้วจ้า คูณ8ไปจ้า เหลืออีก2ทีนะครับ โอ้โห จะกินเกลือหรือเปล่าเนี่ย 1,200เองเหรอ ไม่สะใจเลย ลงมา โอ้โห ดอกนี้ คูณเข้าไปอีก400 very good ทีสุดท้าย โอ้โห คูณโคตรเยอะเลย14แต่ไม่ออกนะครับ ไม่เป็นไร รางวัลรวมเรา 1,605 บาทนะครับ ไปกันต่อครับ เรายังอยู่ในการหมุน auto โดนอีกแล้ว โอ้โห ปังไม่ไหวเกิน โดน auto ไปอีกแล้วนะครับ อยู่ใน โอ้โห เข้า scatter ใน auto 2ที เกินไปอ่ะ เข้า scatter ใน auto 2ที มาดิ คูณ6แล้วด้วยมาดิโอ้โหพลังมาเลยเหลืออีก7ทีอย่างนี้ ปังแน่นอนนะครับ โอ้ยไหลมาดิคูณ12ไปดิคูณ12ไปดิ โอ้โหเกินไปอ่ะก้อนโต super mega ไหม super mega 2,900ครับ โอ้โหเกินไป เกินไปแล้ว เรามีอยู่ 1,700 นะครับบวกมา 7,000 นะครับ เกินไปแล้ว คูณ20แต่ไม่ออกนะครับรางวัลรวมนะครับ 4,125 หวานหวาน โอเควันนี้ก็ต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับ ต้องบอกเพื่อนก่อนว่าเราได้แล้วเราก็ต้องออกนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ